ก่อนอื่นกล่าวคำว่าสวัสดีกับพ่อๆ แม่ๆ FC สู่ผู้สู่คน FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC หล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนะคะ FC เพชรแสงตะวัน Jo2 นะคะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สิมาเว้าเรื่องราวของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะพี่น้อง มาเว้าเรื่องราวของความเป็นตาฮักตาแพงนะคะ มื้อวานนี้ได้ไปทำการอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวของการทำหน้าที่แทนพ่อนะคะพี่น้อง โดยปกติแล้วพ่อก็สิมาขึ้นเวทีนำนะคะ แต่ระยะนี้นะคะพี่น้องต้องทำความเข้าใจแหน่จักหน่อยนะคะ พ่อโจบ่อยู่ อีหล่าน้อยเอาอยู่นะคะพี่น้อง สุดยอดอีหลีนะคะพี่น้อง แต่ละเวทีบอกว่าสุดๆ ไปเลยนะคะ บ่ว่าจะแสดงเวทีใด บอกว่าอายะนะคะพี่น้อง อายะตลอดกาล บาดนี้สำหรับคลิปนี้สิมาเว้าเรื่องราวของการเข้ามาเบิ่งหมอร้องหมอลำของพวกเฮาชาว FC นะคะพี่น้อง FC สู่ผู้สู่คนเข้ามานะคะพี่น้อง ให้บอกว่าอีหล่าน้อยเข้ามาอยู่ในวงสาวน้อย เป็นเวลา 3 ฤดูกาลนี้นะคะ นั่นก็หมายความว่า 2 ปีเต็มนะคะ และก็ถือว่าจะเป็นเรื่องราวที่ฮือฮากันมาโดยตลอด เป็นสิ่งที่อีหล่าน้อยให้ความสุขกับพ่อๆ แม่ๆ FC บ่เคยขาดเลยนะคะ และที่สำคัญก็คืออีหล่าน้อยเป็นเด็กน้อยที่สู้การสู้งานอีหลีพี่น้อง เข้ามาแต่อายุ 16 ปัจจุบันนี้ก็อายุ 18 นะคะพี่น้อง และจะเต็ม 19 อยู่เร็วๆ วันนี้ นั่นก็คือวันที่ 13 กรกฎาคม คือวันครบรอบปี ครบรอบเกิดของอีหล่าน้อยนะคะ ก็จะถือว่าครบ 19 ปีเต็มนะคะพี่น้อง ใกล้มื้อใกล้เว็นนะคะพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่น่าชื่นชมยินดีมาโดยตลอด คราวนี้ก็คือแอดเพนสิมาชวนคุยนะคะพี่น้องว่า เข้ามาเบิ่งหมอร้องหมอลำได้อีหยัง เห็นอีหยังแหน่เนาะพี่น้อง อย่างน้อยๆ นะคะพี่น้อง คาดการณ์ว่าพ่อๆ แม่ๆ FC ที่สิได้ นั่นก็คือเรื่องราวของความฮัก แม่นบ่พี่น้อง ความฮักที่มีต่อลูก ความฮักที่มีต่ออีหล่าน้อย อีหล่าน้อยบ่แม่นลูกแม่นเต้าของพวกเฮา พ่อๆ แม่ๆ FC จักคน แต่ต่างคนต่างให้ความฮัก ต่างคนต่างชื่นชมยินดี ผู้เพิ่นมีกำลังทรัพย์พี่น้อง เพิ่นก็สิหานั่นหานี่ ซื้อนั่นซื้อนี่มาให้อีหล่าน้อยนะคะพี่น้อง ตามกำลังศรัทธาของแต่ละคน ใช้คำว่าศรัทธาเด้อพี่น้อง เพราะว่าห่าลางคนฮักหลาย แม้แต่ผู้เฒ่าผู้โถพี่น้อง หาลางเวทีนะคะพี่น้อง มาหน้าเวที มาเพื่ออยากเห็นอีหล่าน้อย มาหน้าเวทีอยากจับมือน้อยๆ พี่น้อง ก่อนหน้านี้มือน้อยๆของอีหล่าน้อยบ่ได้รับการเปิดเผย อีหล่าน้อยก็สิเอากระดาษพันไว้นะคะพี่น้อง บ่อยากให้คนเห็น เพราะถือว่ามันเป็นปมด้อยของเจ้าของ แต่บัดหลังมาพี่น้องหลายผู้หลายคนชื่นชมยินดี ไปๆมาๆก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่รับได้ บ่มีผู้ใดบูลลี่ใดๆนะคะ จนในที่สุดทุกคนรู้ว่าอีหล่าน้อยมีมือที่บ่คือคนอื่นนะคะ ถือว่าเป็นเรื่องราวของความพิเศษก็แล้วกัน สำหรับพ่อๆแม่ๆบางคนนะคะพี่น้อง ฮักหอมนะคะพี่น้อง เพิ่นก็สิตัดเสื้อตัดนั่นตัดชุดมาให้นะคะ จั่งมื้อคืนนี่ก็ อุ้ย ใส่ชุดสุดแสนจะอลังการนะคะพี่น้อง บ่ว่ากันเด้อพี่น้อง ท่านใดฮัก ท่านใดมีกำลังก็ตัดส่งมาให้ลูกสาวโลดนะคะ นี่คือสิ่งที่เฮาเห็นอยู่เป็นประจำนะคะ และที่สำคัญเรื่องราวของความฮัก ความรู้สึกดีๆต่างๆ ก็ได้มอบให้อีหล่าน้อยสู่ผู้สู่คน ไปหน้าเวทีหาลางผู้ลางคนพี่น้อง บ่ได้มีเจตนาใดๆ เข้าไปเอาตัวอย่างเช่นแอดเพน เข้าไปบ่ได้คิดว่าสิจกเงินจกทองให้น้องดอกนะคะพี่น้อง แต่บัดไปใกล้ซะแท้พี่น้องเอ้ย เป็นตาฮัก ฮูดซิบปั๊บโลดตั๊ว จักแม่นแนวใดนะคะพี่น้อง มีน้อยให้น้อย มีหลายให้หลาย พี่ๆน้องๆก็เลย พ่อๆแม่ๆก็เลย โอ้ย สุดยอดนะคะพี่น้อง แล้วได้อีหยังอีกบัดนี้พี่น้อง หลังจากการที่เฮาเข้ามารับชมสาวน้อยเพชรบ้านแพง มาตามติดชีวิตอีหล่าน้อย หาลางผู้ลางคนก็ว่า ได้เรื่องราวของความรู้ โดยเฉพาะแอดเพนนี่ล่ะ แอดเพนเป็นคนที่บ่สันทัดเรื่องราวของหมอร้องหมอลำ พอมาตามติดชีวิตอีหล่าน้อย ไปๆมาๆก็มีความรู้ด้านหน้าเวที เพิ่นเฮ็ดกันจั่งใด มีอีหยังแหน่ มีไฟอีหยังแหน่ ฮู้จักนะคะพี่น้อง บัดเพิ่นสิขึ้นลิฟต์ ขึ้นจั่งใด แบบใด นี่คือบนหน้าเวที ขั้นตอนหนึ่ง สอง สาม ผู้นั้นขึ้น ผู้นี้ขึ้น ลำดับต่อไปนี้สิเป็นอีหยัง หลังจากเช็คซาวด์แล้วสิแม่นไผขึ้น จั่งซั้นจั่งซี้ วะ รู้เรื่อง โดยเฉพาะสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่แหละเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าวงอื่นแอดเพนก็บ่ได้ไปตามจักเทื่อนะคะพี่น้อง ก็ด้วยว่าเฮาตามตั้งแต่สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้อง ก็มาเว้าสู่กันฟัง ว่าความรู้ที่ได้หน้าเวทีนะคะพี่น้อง อีหล่าน้อยสิขึ้นช่วงใดจั่งใด มื้อใดมีศิลปินรับเชิญเป็นจั่งใด ไว้รู้เรื่องนะคะพี่น้อง และที่สำคัญหลังเวทีอีกบาดนี้พี่น้อง มีวงนี่ล่ะเพิ่นถ่ายหลังเวทีให้เฮาเบิ่งพี่น้อง ถ่ายว่าอีหล่าน้อยเป็นจั่งใด แต่งหน้าแล้วแล้วยัง มื้อนี้สิใส่ชุดสีหยัง เพิ่นกำลังเฮ็ดมาหลอกมาลัย เฮาก็เห็นนำเด้พี่น้อง ผู้นั้นเอานี่มาให้ เอาเงินมาให้ เอาทิปไม้ทิปมือมาให้เท่านั้นเท่านี้ เพิ่นสิจดไว้ แล้วเพิ่นก็สิเฮ็ดมาลัยอยู่หลังเวทีเลย สดๆ เลย พี่น้อง เรื่องจริงทั้งหมดนะคะ พี่น้องที่มาเว้าสู่กันฟังเนาะ และที่สำคัญก็คือห่าลางคน และที่สำคัญเฮาก็ได้ฮู้เด้ว่า FC แต่ละผู้ละคนเข้ามาแบบใดยังไง ถือว่าเป็นการได้เฮียนฮู้ฮับฮู้คนเนาะพี่น้อง ตามนั้นนะคะ และพร้อมกันนี้นะคะ พี่น้อง เรื่องราวของความฮักมากมายนี่มันเกิดขึ้นอีหลี ห่าลางคนฮักหลายถึงขั้นศรัทธา ห่าลางคนก็บอกว่าขอมาจับมืออีหล่าน้อยเพื่ออธิษฐานแหน่ อธิษฐานว่าจั่งซั้นจั่งซี้ ห่าลางคนก็สมหวัง สมหวังแล้วก็เอาทิปมาให้อีหล่าน้อย ก็เห็นออกหลากหลาย พี่น้อง ขายที่บ่ได้ไปอธิษฐานจิตเว้าถึงอีหล่าน้อย เว้าเรื่องราวใช้คำว่าคาถาอุ๋งอิ๋งก็พ้องกันนะคะ พี่น้อง อุ๋งอิ๋งสามจบเพียง อุ๋งอิ๋งสามจบเพียง พี่น้อง ไปขอจั่งซั้นจั่งซี้ ขอให้สอบได้ ขอให้หาอันนั้นเจอ ขอให้คนมาใช้นู่นใช้นี่ ขอให้ขายที่ได้ สารพัดพี่น้อง ผู้เฒ่าผู้โถมาจับมือแล้วก็มีความสุขทางใจ ไปๆ มาๆ อาการเจ็บๆ ป่วยๆ อยู่ก็ดีวันดีคืนพี่น้อง สุดๆ อีหลี นี่คือสิ่งที่ได้หน้าเวที ห่าลางผู้ลางคนนะคะ ได้กับอีหล่าน้อย บ่แม่นแต่หน้าเวที ห่าลางผู้ลางคนอีหล่าน้อยเว้าตัวเลขนู่นนี่นั่น เอาไปซื้อไปจับไปจอง ถืกอีกเสยพี่น้องเนาะ อันนี้มันเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วเด้พี่น้อง ฉะนั้นแล้ว หลายผู้หลายคนเข้ามาก็มาซอยกันเบิ่งแยงอีหล่าน้อยเฮาเนาะพี่น้อง ผู้ใดได้อีหยังจั่งใดคอมเมนต์เข้ามาได้เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้มีมาต้อนมาฝากประมาณนี้นะคะ ขอบคุณสู่ผู้สู่คนนะคะ พี่น้องท่านใดบ่ทันกดติดตามฝากกดติดตามนำแน่นะคะ เดี๋ยวสิมีคลิปหน้ามาเว้าสู่กันฟังอีกนะคะ ขอบคุณหลายๆ จ้า
ค่ะ อีหล่าก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน ABJ แหน่เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่ด้วยจ้า
แฟนๆ ติดตามช่องเพชรแสงตะวัน ค่ะ ABC
ABJ
โอ้ ABC ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ